อเหล็ก
อ่ะพูดดอเด็กดิ
ลอเหล็ก
ดอเด็ก
ลอเหล็ก
เอาใหม่ดอเด็ก
ลอเหล็ก
เอ้ามีรอรอเรือ เอาใหม่ลูก ดอเด็ก
ลอเหล็ก
เอ้า
อ้าว
วายเอาใหม่เอาใหม่ลูก เอาใหม่พูดไหม
พอพานมาจากไหน
เอาใหม่เร็วนี่ ดอเด็กชื่อตัวเองนี่
ดอเด็ก
ลอเหล็กลอเหล็ก
ดอเด็ก
ลอเหล็ก
เอาดอเด็ก
ลอเหล็ก ลอเด็กเดี๋ยวก่อน้
โอ
ลอเหล็กลอ
ดอลูก ไม่ใช่รอ ไม่ใช่รอ
ลอเด็ก
ถ้ารออะ
ดอ ดอเด็ก
ลอเด็ก
ทำไมรอถ้ารอ
โอ
ลอ้เด็กลอเด็ก
ต้องเป็นอย่างนี้อ่ะหลอด
อืมอืมดอเด็ก
ลอเด็ก
ดอเด็กต้องนิมนต์
ลอเด็กไม่มีมน
อืมต่อเต่าหลังตุง
ลอไหลไหลตุ่ม
อืม เอาใหม่ ดอเด็ก
ลอเหล็ก
อืมพูดไม่ชัดเลยไอ้ยักษ์
หนู
เขียนชื่อตัวเองดอเด็กไงเอาใหม่ เอาใหม่เลย
ลอเหล็ก
เออ
อืม
หนึ่ง
อืมเขียนชื่อตัวเองไอ้ยักษ์เห็นไหมอืมอืม
รอหนูรอรอทหารรอ
อืมดอ ครับทอทหารรอเรือ
รอเรือรอ
แล้วก็การัน
กระลัน
อืม ชื่อตัวเอง นี่ตัวอย่างพ่อเขียนให้แล้ว อืม ดอเด็ก
เออผาว่าแบบนี้
ดอเด็ก
พ่อ ผาว่าแบบนี้
อ่ะหนึ่งมาพอแล้ว